มาออกแล้ว ขณะนี้ ยอด ขณะนี้เยอเบร่าเป็นตัวนำ คู่กับท่านเศรษฐี ขณะนี้ท่านเศรษฐีผ่านขึ้นมาเป็นตัวนำ เยอเบร่าเป็นตัวที่สอง ขณะนี้ ท่านเศรษฐีเป็นตัวนำ ควอเตอร์แบ็กที่สอง เยอเบร่าที่สาม ที่โค้งป้าย10ออกทางตรง ท่านเศรษฐียังคงเป็นตัวนำ คู่กับควอเตอร์แบ็ก ตามด้วยเยอเบร่าเป็นตัวที่สามที่ป้าย9ท่านควอเตอร์แบ็กผ่านขึ้นมาเป็นตัวนำท่านเศรษฐีเป็นตัวที่สอง ขณะนี้ เยอเบร่าเป็นตัวนำท่าน ควอเตอร์แบ็กเป็นตัวนำ ผลการแข่งในเที่ยวที่6ควอเตอร์แบ็กหมายเลข3ชนะที่1เวลาวิ่ง1นาที 2.03 วินาที ท่านเศรษฐีหมายเลข4ชนะที่2เวลาวิ่ง1นาที 2.29 วินาที